ยินดีต้อนรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนเข้าสู่วิชาประวัติศาสตร์ เรื่องยุคปฏิรูปประเทศแบบสมัยใหม่ด้านเศรษฐกิจค่ะ ในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมีการทำสนธิสัญญาเบาว์ริงขึ้นกับประเทศอังกฤษ ส่งผลให้ไทยต้องยกเลิกระบบผูกขาดทางการค้า และเปลี่ยนมาเป็นการค้าแบบเสรีตั้งแต่วันที่ 18 เมษายน พุทธศักราช 2398 ระบบเงินตราในยุคปฏิรูปประเทศแบบสมัยใหม่ สมัยรัชกาลที่ 4 ทรงโปรดให้ตั้งโรงกษาปณ์สิทธิการขึ้นในพระบรมมหาราชวังสำหรับผลิตเงินเหรียญ ในสมัยรัชกาลที่ 5 มีการจัดตั้งหอรัษฎากรพิพัฒน์เพื่อรวบรวมภาษีอากรทั่วทั้งประเทศ มีการสร้างหน่วยเงินเรียกว่าสตางค์และประกาศยกเลิกการใช้เงินพดด้วง รัชกาลที่ 5 ทรงพระราชทานพระบรมราชานุญาตจัดตั้งธนาคารแห่งแรกของประเทศไทยขึ้นในรูปแบบสะสมทรัพย์ มีชื่อว่าแบงก์สยามกัมมาจล หรือในปัจจุบันคือธนาคารไทยพาณิชย์จำกัด ด้านการคมนาคมขนส่ง ในสมัยรัชกาลที่ 4 โปรดให้สร้างถนนสายแรกชื่อว่าถนนเจริญกรุง ต่อมาได้มีการนำรถยนต์และรถรางเข้ามาใช้ อีกทั้งในสมัยรัชกาลที่ 5 มีการใช้รถไฟ เส้นทางการเดินรถไฟสายแรกคือกรุงเทพมหานครไปยังนครราชสีมา ด้านโทรคมนาคมการสื่อสาร รัชกาลที่ 5 ทรงโปรดให้ตั้งกรมไปรษณีย์โทรเลข และเริ่มวางสายโทรศัพท์ขึ้นใช้ในพระนคร เพื่อความสะดวกในการติดต่อธุรกิจและการสื่อสาร ด้านอุปโภคบริโภค รัชกาลที่ 5 ทรงโปรดให้ตั้งที่ทำการประปาถนนวรจักร และโรงไฟฟ้าวัดเลียบ เพื่ออำนวยความสะดวกให้ราษฎรมีการดำเนินชีวิตที่ดีขึ้น ศึกษาบทเรียนออนไลน์จบแล้วให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดที่ 6 ตอบคำถามให้คุณครูทั้งหมด 10 ข้อนะคะ ขอให้มีความรอบคอบด้วยค่ะ ครั้งหน้าจะเรียนรู้ยุคปฏิรูปประเทศแบบสมัยใหม่ในด้านสังคม ขอให้นักเรียนติดตามรับชมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ